สวัสดีครับ สวัสดี FC จอนนี่มือปราบอินดี้ที่เคารพรักครับ ตอนนี้ผมยืนอยู่ในตลาดสดอำเภอบ้านเกิดของผม คืออำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีนะครับ สถานแห่งนี้ครับมันมีตำนานมีเรื่องเล่าเกี่ยวกับชีวิตผมครับ ผมนะครับ ผมขออนุญาตเล่า ผมเกิดมาในครอบครัวลูกตำรวจ ผมพักอยู่ในโรงพักพิบูลมังสาหารเนี่ยครับแพนสูงๆใหญ่ติดเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เด้อนี่ฮะ ห่างจากตรงนี้จุดผมยืนไปนะครับ ลงมาไกลๆหน่อย จะเป็นโรงพักนะครับ จะเป็นสถานีตำรวจเอาง่ายๆก็คือแลนวิ่งเล่นอยู่ในสถานีตำรวจ วันนี้มีเรื่องราวเก่าๆ ที่ผมอยากจะมานำเสนอให้หลายๆคนได้ เห็นความทรงจำในอดีตนะครับ ตรงย่านนี้ก็จะเป็นย่านห้างร้านธุรกิจของอำเภอนะครับเนาะ ตรงจุดผมยืนตึกนี้นะครับ แต่ก่อนจะเป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์ เป็นร้านขาย เอาง่ายๆก็คือขายมอเตอร์ไซค์แหละครับ ถ้าเปรียบเป็นปัจจุบันนี้ยุค 5G นี้ ก็คือเป็น ห้างร้านใหญ่ ๆ ที่ขายมอเตอร์ไซค์ ในปัจจุบัน แต่นะเมื่อย้อนกลับไปเมื่อ 30-40 ปีก่อนนะครับ ก็เป็นที่ขายรถมอเตอร์ไซค์ก็ด้วยว่าสมัยก่อนตอนเป็นเด็กจำความได้อยากได้มอเตอร์ไซค์จาก คุณพ่อคุณแม่นะครับกับบ่ได้มีนะครับเนาะ แต่เมื่อนี้นะครับ ผมสิมาตามหารถมอเตอร์ไซค์คันนั้นที่ผมอยากได้นะฮะ ทราบว่า ยังอยู่นี่พร้อม และอยู่ในบรรยากาศแบบเดิมๆด้วยนะครับ ไม่ใช่แบบมอเตอร์ไซค์แบบโบราณแล้วเอามาแต่งแบบนั้นมันก็หาซื้อกันได้ คือมีเยอะแยะมากมายนะครับไอ้ประเภทมอเตอร์ไซค์คลาสสิกโบราณและซื้อ แต่นี้ คือมอเตอร์ไซค์ในโชว์รูม และยังอยู่ในโชว์รูมนะฮะ ไปเดี๋ยวผมพาไปดูนะฮะ ใช่ล่ะผู้ว่าผมไปเบิ้งอยู่ใส่ล่ะครับไอ้ ใส่ล่ะผู้ว่าไปเบิ้งอยู่ใส่ล่ะ โอ้โห เห็นบอกว่ายังอยู่นี่นะฮะ นะครับ ก็ขออนุญาตนะครับ ทางเจ้าของอาเฮียนะครับ อาเฮียเจ้าของบ้าน นะครับ โอ้เราเอาไปยัดไว้ตั้งในได้พอ เอาเขาเอาออกจังไดล่ะ โอ้ โอ้เอาออกได้บ่นี่ กล้องมาดูดิครับ นี่คือรถ ในยุคนั้นเลยนะฮะเห็นบอกว่าเบาะนี่ยังบ่ได้ ถอดเลยนะครับ เบาะนี้ยังไม่ได้ถอดเลย โอ้ เขามาเบิงนี่ในตำนาน มีในตำนานนะครับ เดิมๆเลยนะครับ น่าจะรวม30 ปีได้ครับ ทนมาดู มีตอนนี้มันจะมีอันนี้จะเป็นยี่ห้อ โนวาเนาะ ที่หน้านะฮะ นี่ยังเบาะอุปกรณ์ใหม่ๆหมดเลยครับ ใหม่ๆหมดเลย ส่วนนี้นี่น้องโทษนี่ตัวนี้นี่คือ นี่ฮะแต่ก่อนบ้านหลังนี้ แกเขาคือเป็นโชว์รูมขาย รถในตำนานนะฮะ นี่ก็คือ เบลนะครับเบลนี่กุญแจยังอยู่นี่อยู่เลยครับ กุญแจรถ ยังอยู่นี่อยู่เลยเบล นะฮะแล้วก็ ยี่ห้อนั้นตัวนั้นยังเนาะเทน่า นะฮะ เบิ่งผมสีสื่อมานี่ผมสีสื่อมาที่นี่วันนี้ผมมีเงิน ผมสีสื่อผมสีขายวะ โอ้ครับ แต่ก่อนผมอยากได้แห้งได้ครับนี่ขั้นนี้ครับนี่ครับเบลนี่ฮะเบลอาร์นะฮะนี่เป็นรถนี่ฮะ รถตั้งแต่ คือมันไม่ใช่รถเก่านะครับมันเป็นรถใหม่ รถยังไม่ได้ขายนะฮะแต่คือเท่าแก่เจ้าของเขาเก็บไว้ มันเป็นรถใหม่นะฮะมันไม่ใช่รถเก่าไอ้รถเก่าแบบ คนใช้แล้วก็พอหาซื้อได้นะครับมันก็มีในตะกลุ่มตลาดทั่วไปแต่นี้รถออกจากโรงงานนะครับ รถออกจากโรงงาน โอ้อันนี้แห้งจังเทนาตอนนี้ตำนานเลยนี่ตำนานเลยครับนี่เทนาคันนี้ โอ้เดิมๆเลย เนี่ยเบาะก็ยังไม่ได้เปิดดูดิฮะ ยังใหม่ๆเลยฮะ เล่มก็ยังมี นะครับ นี่เอาเบิ้งไปที่นี่ปะ เฮาออกมาสิไปถามสื่อเพิ่นไปที่ มันสิขายบ่ ใช่ล่ะผู้พาไป สวัสดี
เห็นแต่เจเรามาสื่อเขาตั้งเห็นของครับ
มอไซค์มันเอาออกทางไหนวะมันเอาออกบ่ได้วะ
ออกสองคนครับ
ฮะ
ซอยกันเอาออกออก
แม่นบ่
อยู่นี่อยู่ ที่หนาวครับ
ฮะ
ขั้นที่หนาว
เบลเบลเบล
โอ้ยนะ
ฮะเบลเบล อะไรอยากได้เบลพี่
มันเบิ่ง ก็บอกว่าบอกพี่เจ้านี่
มันเอาออกยังไงได้นี่นะครับเจ้าของครับสวัสดีครับเฮียโอ้นี่พี่ชายนะครับ
ไอ้เขาไปเอามาที่ละ
มันเอาออกยังไงล่ะจังวะมันมีเบลมีเทน่าโอ้นี่ครับเฮียพี่ชายที่เคารพนะครับเจ้าของที่นี่นะครับมอไซค์คันนี้3 คัน4 คันนี้ มันเป็นรถ
เขียนมาบ้านตะปูดคอยเขียนมาว่าเอาจะเห็นป่าเนี่ยของใหม่ๆ
ของใหม่ของใหม่
ว่าทะเบียนจดแล้วเราพอมาติดซื่อ
แม่นบ่
แม่นเพราะว่ามันขนส่งมันมาขับจุด
อ๋ นี่แหละผมบ่ได้บอกถึงรถเก่าที่ไอ้แต่งผมบอกถึงไอ้ซีคันนี้
บ่ โอ้
มันเหลือแค่เทหน้าสามคันตัวไหนแม่นบ่
เท่น่ะ มีเท่น่ะสองมั่งแล้วก็เบลคันหนึ่งแล้วก็ GTO
เทหน้าสอง เบลคันหนึ่ง GTO จอดอยู่ไส
GTO ก็อยู่ในนี่ล่ะจักจะมองไหน
GTO ยังอยู่บ่
อยู่
อยู่แม่นบ่
GTO สมัยไอ้ชลประทานที่
สมัยชนประทานบ่แต่หมายถึงว่าเขารถใหม่ได้
ชลประทานเขาขี่ ไม่
เหมือนที่แบบไอ้ฟองน้ำยังไม่ได้แกะนี่นะ
แมน
อ๋อ
อยู่ในหันละมันนี่ของมันหลายหลาย
เอาเข้าไปยังไหนยังมานี่
นี่ตัวนี้ที่โอนี่
ใส่
นี่เห็นตัวมันนี่
ใส่
บาทว่าเราว่าจักของนี่ดิ
โอ้มันก็บาดเบิดแล้วนี่โอ้ GTO ใหม่ๆเลยนะฮะตัวนี้ <laughs> นี่ครับ มันเอาเข้าไปจังไหนนี่ไอ้
นิดหน่อยมันเขานั่นละ
โอ้ยยัดเข้าไปนี่นะ
เขาคอยเอาเขาไปนอดเขาเอาไงแต่เดี๋ยวว่า
เออ
เขาไปเอา
เอาเบลออกนะเอาเบลออก วะ เมื่อกี้เจ้าของเพิ่นครับ เบิ้ง นี่ละขั้นนี่ละที่ผมอยากได้สมัยเด็กกี้โอ้อยากได้หลาย เทหน้ากับเบลนี่แหละ อันนี้มันเป็นรถใหม่นะครับถ้ารถเก่าผมก็พอหาได้เยอะแยะในเว็บไซต์ในเพจในกลุ่มรถเก่า แต่อันนี้คือรถ นี่ไปพุ่นเลยไปพุ่นเลยมันยังมีหม่องยืนไทย นี่ หันข้าง มีหม่องมีออกวะ ไป ออกทางไหนล่ะ มันเป็นรถใหม่ครับพี่น้อง30 กว่าปีแล้วจะจอดอยู่บ้านหลังนี้เมื่อเพิ่นรักษาไว้ของเพิ่นเพิ่นเก็บไว้ นะครับ เบิ่งสิมานำมาสื่อเลยครับ สมัยนั้นบ่มีเงินสมัยนี้พ่อมีเมียกูนี่ยืมสินมากับพ่อมีเดี๋ยวสิซื้อนะครับเพิ่นสิขายบ่ <laughs> โอ้มันในตำนานเลยครับเห็นแล้วน้ำตาไหล เห็นแล้วน้ำตาไหลรถไหมนะครับนี่ครับเบาะกล้องมาดูครับ แกะเบาะยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ เขายังเก็บของเขาไว้ได้เลยนะฮะห้างร้านแห่งนี้นะฮะโอ้โหต้องขอชื่นชม บ่รู้ว่าคนสีแบงไงผมบอ นะครับไปเอาที่นาไว้แน่นอนคันหนึ่ง เอาจอนี้ละจอนี้ อย่าให้ติดเพิ่นสูบยาเอาทิมยาสูบกันน้อง โทษนะ ย้อนแสงวะนี่ มันคือรถในตำนานครับ Tower Scoop อันนี้บางท่านอาจจะมองว่าเป็นรถที่ใช้แล้วรถคือยังไม่ได้ใช้นะฮะเป็นรถที่อยู่ในตั้งแต่ เท่าแก่เขาซื้อมา นี่ คู่มือยังมีอยู่เลย ดิบๆเดิมๆเลยนะครับ ไม่ เดิมๆไอ้
ออกมาได้อยู่บ่
นี่ออกมาแล้วไอ้ นะครับต้องขอบคุณพี่ชายที่ให้เข้ามาดูนะครับวันนี้ต้องขอฝากสวัสดี FC ผมทั่วประเทศและต่างประเทศทั้งพี่น้องทั้งสปป.ลาวน้ำ
นี่ล่ะ มันเป็นแจมๆอยู่ในคู่มือเห็นบ่
ไอ้ขออนุญาตเด้อมาที่นี่ ไอ้นะเอาไปจอดไว้ทั้ง 3-4 คันอยู่ใต้รางน้องเลยสิขอซื้อบูชาจะขั้นได้
โอ้ ยเก็บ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 
น่านเห็นว่าล่ะ
บ่ได้บ่ได้
หัวขาย
บ่ขาย
หัวขาย หัวได้ซ้ำครับพี่น้อง
ตอนจะเศร้าขายน่ะคือว่าเอ๊ะเก็บไว้เก็บของใหม่ๆนะพวกข้างหน้ามันน่าจะมีคุณค่าแม่นบ่ล่ะเนาะ
แมนแมนไอ้ มันเป็น เพิ่นเศร้าขายแหละเพิ่นบ่ขายนะครับมันยังเป็นรถใหม่แต่
แต่กี้ขายมอไซค์
กี้เพิ่นขายมอเตอร์ไซค์นะครับตรงนี้เพิ่นขายมอเตอร์ไซค์มาที่นี่เพิ่นเก็บไว้นะครับแล้วอยากเอาให้พี่น้องได้เบิ่งครับนะครับ
เคยเห็นอยู่ได้หน่อยบ่เคยเห็นแน่นอนตัวนี้เนาะ
แม่นยังไงบ่เคยเห็น <laughs> สรุปแล้วเพิ่นบ่ขายครับ บ่ได้ซื้อซ้ำ
ขอเก็บไปซะ
โอ้ยแบ่งเนี้ยจะคันไหนมันมีอย่างละสองอะแบ่งจะคันหนึ่งเลยตัว
สองขั้นบ่เบล
อันนี้ครับ
เดี๋ยวพี่เบลมีสองขั้นบ่
เทหน้าหรือเบลดีล่ะเดี๋ยวก็
เทหน้าสองเทหน้าหล่อแม็กซ์ก็หล่อธรรมดา
แบ่งเทหน้าก็ได้ไอ้คันหนึ่งเนี่ยมันบ่ไปไกลดอกอยู่พี่บูน้ำกันนี่ละ <laughs> กำลังมาใช่ละเทหน้าออกมาเลยเราบ่น้อง เอามาให้พี่น้องเขาเบิ่งเนี่ย นะฮะ น่าจะหาดูหลายๆท่านอาจจะเห็นว่าโอ้แบบนี้ที่บ้านก็มีแต่ในอารมณ์ที่ท่านเห็นตอนนั้นกับอารมณ์นี้มันคือคนละอารมณ์นะครับความรู้สึกมันแตกต่างกัน อารมณ์ที่เห็นตอนนี้คือมันเป็นอารมณ์ที่ บอกมาละอธิบายบ่ถือครับ ตอนนั้นก็คือว่าละเนาะสมัยเป็นเด็กน้อยม.1 ม.2 ก็อยากได้มอเตอร์ไซค์ นะครับเนาะ ก็มีมอร้านนี้ละเพิ่นขายเพิ่นเป็นร้านขายมอเตอร์ไซค์ประจำอำเภอ ผมตามมาหาจนเจอนะครับได้เห็นเขาบ่ขายให้ซ้ำ <laughs> ตัวที่ตน แต่ถามมาคันเป็นรถเก่าผมเยอะแยะครับผมก็มีผมก็ซื้อไปอยู่ทงหน้าอยู่แต่ตอนนี้ผมอยากได้อารมณ์นี้เหมือนว่าผมกลับย้อนอดีตวันๆกลับมาซื้อใหม่นี่ แฮ่ ทวนมาดู ใหม่ๆเลยนะครับ มานี่เท่หน้ามาที่นี่ เบาะยังใหม่ๆเลย อุปกรณ์ทุกอย่างใหม่ใหม่หมดเลยนะครับ นะครับน้ำมันเครื่องยังไม่ได้เติม น้ำมันยังไม่ได้เติมนะครับ น่าจะ30 ปีได้ นะครับ ไทยเกิดแล้วยังนอ30 ปีนี่ นะครับ ทวนว่า ไทยมันชัดๆไอ้แบงไอ้คันไหนก็ได้นี่จอดอยู่นี่ไอ้
แม็กไอ้นั่นตัวนั้น
ไอ้ลี่ย่างไปย่างมาเถอะ
ของอยู่ยังของอยู่
โอ้ย เนี่ยมันมีอย่างละสองไอ้
เดี๋ยวจะเมื่อเสียหน่อยมาเหล่ายางตัวแป๊บนี่ล่ะ
มันเบิ่งนี่ล่ะมันสนิมกินเบิ่ละเด้ สนิมกินเบิ่ละ
โอเค
เก่าเก่า อ่ะพี่น้องครับกะอีกหนึ่งคลิป เอาให้พี่น้องได้ย้อนอดีตว่านๆความทรงจำบางครั้งหลายๆคนอาจจะมีความทรงจำเป็นของตนเองนะครับ ที่สำคัญกะเอาเรื่องเล่าในอดีตมาเป็น กำลังใจให้เจ้าของมาเป็นบทเรียน มาเป็นสั่งให้อนาคตเจ้าของให้ดีนะครับเนาะเช่นกันกับวันนี้อีกหนึ่งคลิปความทรงจำดีๆของผมนี่ครับเรื่องเล่าของแต่ก่อนตรงนี้เป็นคือร้านขายมอเตอร์ไซค์ แต่วันนี้ก็ย้อนกลับมาดูอยากจะถามซื้อนะครับแต่เบื้องต้นเจ้าของเขาไม่ขายนะฮะอะไรก็เป็นรถใหม่แต่เป็นรถใหม่ในตำนานเมื่อสมัยตอนผมยังเด็กนะครับนะฮะก็รถดูครับเบาะอะไรเขาก็ยังไม่นั่นเลย อ่ะก็สุดท้ายนี้ก็ขอทุกกำลังใจ ส่งกำลังใจทุกท่านขอร่ำรวยสุขภาพร่างกายแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนนะครับผมขอเป็นกำลังใจให้พี่น้องทุกท่านทั่วประเทศนะครับอ่ะลาไปก่อนครับสวัสดีครับ